กรรชัยย้อนเล่านาทีสูญเสียแม่ 20 ปีก่อน หลังป่วยโรคร้ายกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา จากกรณีชายวัย 60 ปี มีการปวดหัวเรื้อรังนานนับปี กินยาแก้ปวดไม่หาย สุดท้ายตัดสินใจพบแพทย์ และตรวจเจอเนื้องอกในสมอง ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดพิธีกรชื่อดัง หนุ่ม กรรชัย ได้ออกมาเปิดเผย ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ แสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าวว่า เรื่องนี้ใกล้ตัวมากที่สุด เพราะสูญเสียคุณแม่จากการพบเนื้องอกในสมอง และไม่ได้เป็นมะเร็ง ตอนนั้นที่แม่เป็นจะมีอาการก้มหน้าไม่ได้ อาเจียนเวียนหัว ตาลอยๆ ประสาทการได้ยินจะน้อยลง ตอนแรกไม่ได้ตรวจ แต่พอไปตรวจอีกเจอเนื้องอกในสมอง จนต้องผ่าตัด แต่ด้วยวิวัฒนาการในสมัยนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ พอผ่าตัดเสร็จ แม่หลับไปเป็นเจ้าหญิงนิทรา 9 เดือน อยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียว สุดท้ายมีอาการปอดบวมแทรก และเสียชีวิต ตอนนั้นจำได้เลย มีความหวัง ตอนที่แม่ลืมตาได้ หลังจากที่หลับไปนานกว่า 5-6 เดือน บอกแม่ว่าแม่รักหนู แม่กระดิกนิ้วนะ แม่ก็ค่อยๆกระดิกนิ้วก้อย แต่สุดท้าย 9 เดือนก็เสียชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com